เป็นอะไร ก่อนเปิดคลิปเพื่อเป็นการป้องกันการเข้าใจผิด ผู้ชายในคลิปนี้
พาม
คือน้องชายเรานะ
Where's my tea? ไม่ ทำดีค่ะ
ร้อนชิบหาย
เมื่อเช้าเราจะทำอะไรกิน
แพนเค้ก
แต่ว่า
โรที่
<laughs> จะทำแพนเค้กกลายเป็นโรตี เพราะอะไรวะงงอะ
ถ้าหนึ่งก็งงอ่ะเอ๊ะเขาขีดมาเทแม่งเกินขีดเลย
เรื่องมีอยู่ว่า <laughs> ตอนแรกอะจะทำแพนเค้กแต่ว่า fail แพนเค้กแบบที่ต้องเขาเป็นขวดสำเร็จใช่ป่ะแล้วให้มาเติมน้ำแล้วเขย่าเขย่าอะคือมันจะมี2ขีดในขวดขีดที่ควรจะใส่น้ำคือขีดข้างล่าง แต่อีกขีดหนึ่งอะก็คือขีดบนฉลากไม่มีอะไรเลยเฉยๆเนี่ยไปใส่ขีดข้างบนเลยมันก็คือใส่น้ำมากกว่าที่ควรจะใส่ครึ่งหนึ่งแล้วแพนเค้กทำออกมามันออกมาเป็น ขนมครกกับโรตีเว้ยพามก็เลยลงมาแล้วก็บอกว่าพี่พิมพ์พอไหมทำแซนด์วิชกินเถอะ หมุนไปเลข5เหรอ
เลข10มั้ง
ไม่หมายถึงว่าทำจะให้แบบ
เดี๋ยวค่อยเปิดดิ
เอ้า เป็นอะไร
โยนให้น้ำมันออก เอาวันไหนจะได้ทำให้กัน เอาไหม
ไม่เอา
เอาชีสอย่างเดียวก็ได้
ได้แต่ไม่อยากกินเนยอ่ะ ทำไปเถอะ เราจะเป็นกำลังใจให้น้องด้วยการเล่นกีตาร์ให้น้องฟังค่ะ สักนาใดนาเพลงนี้โคตรน่ารักเลย
และฉัน หลับตาฉันก็ยังคงเห็นเพียงแต่เธอยังคงพร่ำเพ้อยังละเมอ เพิ่มเติมขึ้นไป
เธอเป็นหนังสือที่ฉันยังอ่านซ้ำอยู่อย่างนั้นไม่ไปไหน เฮ้ยเราเปิดวงกันนะ นี่
วงดนตรี
ฮะ อะไรวะ วงไพ่
ไม่ไหวอย่าฝืนเถอะ
เราเอาเพลงอะไรวะ ทำอะไรคะอันนี้ ASMR time
อื้อหือกรอบมาก
อีหยังวะเนี่ย พอเหอะ มาลุ้นกันค่ะว่าจะรอดไหม มันรอดได้ไงวะเนี่ย ชีวิตช่วงนี้ก็คือ ยุ่งมาก ก็ไม่ยุ่งนี่หว่า ก็ยุ่งแหละ คือที่มอปิดเทอมแล้ว แต่ว่าทางเราอะเป็นอบก63ก็คือแบบทำองค์การบริหารองค์การนิสิต ที่มอปีการศึกษาหน้าก็คือ63ใช่ปะ คือมอก็ยังไม่เปิดเทอมแล้วเพิ่งปิดไปสักพักหนึ่งแต่ว่าช่วงเนี้ยมาต้องคิดโครงกิจกรรมนู่นนี่นู่นนี่แล้วปกติอะ เป็นคนที่ไม่ทำงานที่บ้านอยู่แล้วเพราะหัวไม่แล่นก็จะสิงร้านกาแฟบ่อยมากๆเวลาทำงานแล้วพอแบบต้องอยู่บ้านนานๆนานๆเข้าใจปะมันก็แบบ โอ๊ยแล้วก็แบบช่วงก่อนอันเนี้ยมันเป็นช่วงที่แบบปั่นงานเยอะใช่ปะแล้วก็แบบไม่ได้นอนก็คือไม่ได้นอนรู้สึกว่าแบบ มันเอฟเฟกต์ร่างกายมากก็คืออ้องอ่ะก็เลยแบบพยายามปรับ routine การนอนดีๆกำลังเป็นช่วงที่กำลังเอาชีวิตกลับมาแบบสู่ routine ที่มันโอเคก็บ่นเฉยๆขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพค่ะ ช้อน